สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพุธนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์อีกหลายคู่ เลือกฟุตบอล คาราบาวคัพนะครับหรือว่า เอ เอฟ แอล คัพนะครับรอบสาม มาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลเจอกับไบรตันนะครับอาร์เซนอลนั้นฟอร์มล่าสุดพวกเขา เอาชนะเชลซีไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ทำให้ห้านัดหลังสุดพวกเขาแพ้หนึ่งชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับส่วนไบรตันเองฟอร์มนัดล่าสุดก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับบุกไปชนะวูฟนะครับสามประตูต่อสองนะครับ อาร์เซนอลเกมนี้นะครับมิเกลเตต้าพักตัวหลักหลายคนนะครับส่งสำรองลงสนามเยอะเลยนะครับมีตัวเจ็บก็คือ โทมิยาสึนะครับกับเอมิลสมิธโรนะครับซึ่งเป็นสองแข้งที่ลงสนามไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวที่เหลือนั้นเป็นผู้เล่นสำรองเกือบทั้งหมดนะครับแนวรุกมีเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียฟาบิโอวิไอรานะครับลิสเนลสันนะครับมีโมเมดเอลเนนี่นะครับมีร็อบโฮลดิ้งเซดิก โซอาเตสลงสนามส่วนหน้าเป้า อาจจะเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับอาจจะเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับส่วนไบรตันนะครับของโรเบโตเดแชบี้นะครับก็ต้องบอกว่าปลดล็อกได้สำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะวูฟ สามสอง นะครับวันนี้ก็มีการ rotation ตัวเล่นบางส่วนนะครับแต่ว่าตัวหลักๆก็คืออดัมลาลาน่าเดนิเวลเบกนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็ยังพร้อมลงสนามนะครับวันนี้ดูจากแฮนดิแคปที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ชอบอาร์เซนอลมากกว่านะครับเพราะว่าปืนโตนั้นได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับไม่ว่าจะ rotation เยอะแต่ว่าสภาพร่างกายนั้นสดแน่นอนนะครับช่วงนี้อาร์เซนอลน่าจะใส่ทีมเวิร์กแล้วก็แนวรุกที่เฉียบคมกว่านะครับ บทเอาชนะไบรตันได้สำเร็จวันนี้เชียร์อาร์เซนอลไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ